โอเคนะครับ เราจะหา a ลบ1ยกกำลัง 10 เมื่อเรารู้ว่า a เท่ากับ4 cos 55 cos 25 cos 10 บวก sin 40 ส่วน sin 80 ครับ เอาหารกันเลยแล้ว ก็จะได้ 4 cos 55 cos 25 ตัดกันโคฟังก์ชันบวกด้วย sin 40 ส่วนด้วยอะไรครับ 2 sin 40 cos 40 ตัดตัดเสร็จแล้วคราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นดึง 2 ออกมา 2 cos cos ก็เป็น cos plus cos 80 บวก cos minus cos 30 นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็บวกกันก็จะได้เป็น 2 cos 80 cos 30 ก็ root 3ส่วน2ก็ได้บวก root 3บวกกับ 1 ส่วน 2 cos 40 นะครับ 2พจน์นี้หาคอรนอก็จะได้เป็น 2 cos 2 cos 80 cos 40 เป็น cos 120 บวก cos 40 บวกด้วย 1 ครับ ส่วนด้วย 2 cos 40 นะจ๊ะ ก็จะได้เป็น2ลบ1ส่วน2 2คูณลบ1ส่วน2ก็เป็นลบ1บวก2 cos 40 องศาบวก 1 ส่วนด้วย2 cos 40 ตัดทอนโยโย่ตัวนี้ตัดกันได้ 0 ตัวนี้ตัดกันได้ 1 ตอบ 1 1บวก root 3ที่ค้างไว้เมื่อกี้ 1บวก root 3เอา 1บวก root 3ลบ1ยกกำลัง 10 ครับ ก็จะได้ root 3กำลัง 10 ก็คือ root 3ยกกำลัง 10 ก็คือ 3กำลัง 5 ก็ตอบ 243 ครับ